สัปปายะสภาสถาน รัฐสภาไทยใหญ่ที่สุดในโลกจริงใช่ไหม หากมองพื้นที่ใช้สอยก็ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องจริง เพราะอาคารรัฐสภาไทยแห่งใหม่ใกล้แยกเกียรติกายนี้มีพื้นที่ใช้สอยสูงถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ด้วยงบการก่อสร้างเกือบ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท สูง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าหก เมตร แซงหน้าอดีตแชมป์อาคารรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างโรมาเนียไปเกือบ หกหมื่น ตารางเมตร แล้วอาคารรัฐสภาใหญ่อันดับแรกๆของโลกมีที่ไหนบ้าง เรามาดูกันสัปปายะสภาสถาน อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ของไทยริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยชื่อที่มีความหมายว่าสถานที่ประชุมของสภาที่เอื้อต่อการใช้ปัญญาในการทำหน้าที่ ด้วยพื้นที่ใช้สอยสูงถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ทำให้เป็นอาคารรัฐสภาใหญ่ที่สุดในโลก และอาคารของรัฐใหญ่ที่สุดอันดับสอง รองจากเดอะเพนตากอน อาคารกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ อาคารรัฐสภาโรมาเนีย ตั้งอยู่ในกรุงบูคาเรสต์ เรียกอีกชื่อว่าวังรัฐสภา หรือทำเนียบประชาชน สูง แปดสิบสี่ เมตร พื้นที่ใช้สอย สามแสนหกหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ด้วยงบก่อสร้างถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท เป็นอาคารรัฐสภาใหญ่ที่สุดในโลกก่อนจะถูกสัปปายะสภาสถานทำลายสถิติ อันดับสาม อาคารรัฐสภาออสเตรเลีย พื้นที่ใช้สอย สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร สูง หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร ด้วยงบประมาณก่อสร้าง สามหมื่นหกพัน ล้านบาทอันดับสี่ มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่งของจีน ด้วยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ตารางเมตร และสูง สี่สิบหกจุดห้า เมตร อันดับห้า อาคารสภาผู้แทนราษฎรฝรั่งเศส ด้วยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร สูง สามสิบหก เมตร และอันดับหก พระราชวังเวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ด้วยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร และความสูง เก้าสิบแปดจุดห้า เมตรแล้วถามว่าอาคารแคปิตอลรัฐสภาสหรัฐใหญ่แค่ไหน ก็ต้องบอกว่าอันดับเจ็ด แต่ด้วยพื้นที่ใช้สอยน้อยกว่าไทยหลายเท่าตัวเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรเท่านั้น